ไอ้ยะพี่น้องครับ เวลาดีๆ วันดีๆ แบบนี้ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไปดูบุฟเฟ่ครับพี่น้องครับบุฟเฟ่เขาจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจใครเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำฮะก๋วยจับได้พี่น้องตักกันได้เองนะฮะก๋วยจับสูตรโบราณ หรือจะเป็นด้านของกับข้าวกับปลานานาชนิดฮะวันนี้ตรงกับวันเริ่มต้นปีใหม่ในวันที่สองนะครับผักน้ำพริกได้แบบนี้ครับหรือจะเป็นโซนของทอดมากมายหลายอย่าง โซนกับข้าวกับปลานานาชนิดครับรวมอยู่ในบุฟเฟ่หกสิบทั้งหมดเลยครับที่ร้านเจนันบุฟเฟ่บ้านโป่งราชบุรีฮะแวะเวียนมาได้เลยครับที่นี่เขามีของดีของอร่อยมากมายหลายสิบอย่างจริงๆครับพี่น้องครับส่วนโซนนี้ฮะนอกจากกับข้าวอย่างปลาดุกทอดปลาพริกแกงแบบนี้หรือจะเป็นด้านของมัสมั่นเนื้อหรือจะเป็นด้านของน้ำพริกได้น้ำยาปูน้ำยาป่าพร้อมให้บริการกับท่านแบบนี้มีที่นี่เลยครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามเขาหยุดเฉพาะวันจันทร์นะฮะในเรื่องความอร่อยในเรื่องของบุฟเฟ่แบบนี้ครับนี่ความเข้มข้นของน้ำยาปูเพื่อนๆมาลิ้มลองความแปลกใหม่กันได้ที่ร้านเจนันบุฟเฟ่บ้านโป่งราชบุรีครับ